คนที่บ้านทำตัวไม่น่ารักใส่จะส่งพลังงานเยียวยาช่วยเขาอย่างไรสำหรับคำถามนี้มาจากนักเรียนในคลาส Soul Family Class ที่จะตื่นรู้ไปทั้งบ้านเยียวยาทั้งบ้านสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมทั้งบ้านทั้งครอบครัวนะคะ คุณคะอย่างแรกก็ต้องต้องขอบคุณคำถามนี้แล้วก็อนุโมทนากับทุกท่านที่คิดแบบนี้เวลาที่ใครนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวคนใกล้ตัวยิ่งใกล้ตัวยิ่งใกล้ใจ คนทั้งโลกเนี่ยมันไม่ได้น่ารักเราไม่สามารถกำหนดให้ทุกคนน่ารักทั้งโลกได้บางทีเราก็เป็นคนที่ไม่น่ารักกับคนอื่นบางทีเราก็เป็นคนที่ไม่น่ารักกับครอบครัวเราเหมือนกัน แต่พอมันเป็นคนใกล้ตัวคนในบ้านคุณแม่คุณพ่อแม่สามีแม่ภรรยาหรือกระทั่งสามีของเราเองหรือลูกของเราเองเนี่ยมันพอมันใกล้ตัวมันใกล้ใจมันจะส่งผลต่อพลังงานของเราอย่างมาก แต่อย่างน้อยอนุโมทนาตรงที่ว่าคุณมีคำถามที่จะบอกว่าเราจะส่งพลังงานเยียวยาเขาอย่างไรนั่นแปลว่าโอเคเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมที่เขาส่งออกมาให้คุณตีความไปแค่นี้นะ ใครก็ตามที่งอแงกับคุณนะคะใครก็ตามที่พูดไม่ดีกับคุณใครก็ตามที่ส่งพลังงานที่มันลบออกมา สิ่งที่มันเป็น subtext หรือว่าสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในคำพูดไม่น่ารักของเขาเหล่านั้น มันมีแค่สิ่งนี้ค่ะเขาต้องการความช่วยเหลือ เขากำลังต้องการความช่วยเหลือคุณสังเกตนะเวลาที่คุณเนี่ยมีนใส่ใครทำตัวไม่น่ารักน่ารักใส่ใคร คุณอาจจะบอกว่ามันคือความโกรธเขามาทำแบบนี้ฉันต้องปกป้องตนเอง ลึกๆของการที่อยากจะปกป้องตนเองลึกๆของความโกรธมันคืออาการที่มนุษย์เราไม่รู้สึกมั่นคงเรา shaking เราโกรธเราสั่นสะเทือนเราอิจฉาเรารู้สึกไม่ปลอดภัยเรารู้สึกงอแงเรารู้สึกอ่อนแอเรารู้สึกกลัว เราต้องการความช่วยเหลือที่สุดแต่มนุษย์เราอะค่ะบางทีถ้าเราไม่ได้ฝึกอย่างบางคนไม่ใช่เป็นลูกศิษย์อัลฟาไม่ได้เป็นโค้ชชี่อัลฟาไม่ได้อยู่ในคลาสเรียนมันไม่รู้ไงว่าเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือ เราจะต้องพูดกับคนรักเรายังไงเราจึงแสดงอาการที่มันไม่น่ารักออกไปทีนี้พอมองย้อนกลับไปเวลาที่คนในครอบครัวเกิดสภาวะอารมณ์เหล่านั้นอย่างแรกตีความไม่ถูกหรือภาษาทางธรรมคือหมายรู้ให้ถูกว่าอ๋อมันคือการที่เขาต้องการความช่วยเหลือ มันมีไม่กี่อย่างค่ะเวลาที่คนที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยที่ทำงานเขาเอ่อด่าเขากลับมาแล้วเขามาลงใส่เรานั่นเขาก็ต้องการความช่วยเหลือ ลูกของเรากำลังงอแงอยากได้ของเล่นแล้วไม่ได้เล่นนั่นก็ต้องการความช่วยเหลือคือต้องการให้เราอยู่เคียงข้างเป็นพื้นที่ปลอดภัยและให้ความรักค่ะ เขาไม่น่ารักใส่เราแปลว่าเขาอยากได้ความรักจากเรามันดูไม่ make sense นะคะคุณอัลฟามัน make sense ที่สุดแล้วค่ะ อัลฟาทำงานนี้มาอย่างยาวนานในศาสตร์ของ spiritual builder เห็นมานักต่อนักและจัดการแก้ปัญหาปัญหาเด็กวัยรุ่นที่คิดอยากจะฆ่าตัวตายเป็นโรคซึมเศร้าปัญหาสามีภรรยาปัญหาแม่ลูกนะคะจัดการพลังงานของแม่มันแก้ไขได้ด้วยแค่การเป็นที่ปลอดภัย และให้ความรัก เพราะฉะนั้นเอาฟ้าให้เทคนิคเร็วๆนะคะ ถ้าอยากเรียนลึกซึ้งค่อยไปเรียนใน Soul Family ส่งพลังงานยังไง surrender ไปเลยค่ะ และยอมที่จะให้ความรักกับเขาไปก่อน แม้เขาจะยังไม่ได้น่ารักกับเรา เพราะอะไร เพราะคุณก็รักเขา ถ้าคุณไม่รักเขาคุณจะไม่ได้เจ็บและเดือดร้อน คนทั้งโลกไม่น่ารักใส่เรา เราทำไมสามารถที่จะชั่ง ชั่งมอมันได้ แต่เพราะคุณรักเขาไงคะ คุณถึงมาฟังคลิปนี้ พูดในสิ่งที่มันเป็น ปิยวาจาออกไป ภาษาที่น่ารัก เอ้ย มีอะไรให้แม่ช่วยไหม แม่แม่รู้ว่านะว่าสิ่งที่หนูแสดงออกตอนนี้หนูไม่ตั้งใจจะทำร้ายแม่หรอก แต่หนูต้องการให้แม่ช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แต่หนูก็ไม่ควรที่จะใช้น้ำเสียงแบบนี้กับแม่นะ เออคุณแม่คะ หนูรู้สึกว่าแม่คงต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แต่ว่า แม่ไม่ควรที่จะพูดแบบนี้กับหนูแหละ แต่หนูเข้าใจ มีอะไรให้หนูช่วยเหลือได้ไหม ใช้ประโยคนี้ มีอะไรที่หนูจะช่วยเหลือแม่ได้ไหม มีอะไรที่แม่จะช่วยเหลือลูกได้ไหม แล้วฟัง ถ้าเขาต้องการอะไร ไม่ต้องอ่ะ แค่รับฟังก็พอ ฟังเขา สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการพื้นที่ปลอดภัยและความช่วยเหลือ เวลาที่เราจะส่งพลังงานออกไป แค่รับฟังก็เป็นพลังงานที่สุดแสนจะวิเศษในการเยียวยาแล้วค่ะ แค่การที่คุณนั่งอยู่ข้างๆเขา โดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไร คุณไม่ต้องฟัง ไม่ต้องได้ยินอะไรทั้งนั้น นั่นก็คือพลังงานของการเยียวยา จะแตะเนื้อแตะตัว จะหาน้ำเย็นๆมาให้ จะหาขนมที่เขาชอบทานมาให้ หรือจะพาเขาไปเดินในสวน โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันเลยก็ได้ ไม่ต้องพยายามสอนเขา คุณสอนเขาได้นะ แต่ไปสอนที่หลัง ตอนที่เขาอารมณ์ยังไม่เหวี่ยง ไม่ขึ้น ไม่งอแง ไม่น้อยใจ สอนได้ ไม่ใช่ว่าสอนว่า เฮ้ย งั้นเราก็ไม่สามารถสอนอะไรลูกได้เลยสิ คุณสอนได้ แต่อย่าไปสอนตอนที่เขากำลังต้องการความช่วยเหลือ ไปสอนตอนอื่น ตอนนั้นน่ะคุณต้องให้ความรัก ฟังเขา surrender กับเขา เท่านั้นเอง นั่นคือพลังงานที่คุณจะเปลี่ยนแปลงให้คนที่บ้าน คนใกล้ตัวของคุณ ได้เห็นว่าคุณ ได้กลายเป็นแสงสว่างแล้วจริงๆ ยิ่งคุณไปตอบโต้ ยิ่งคุณไปร้ายใส่เขา นั่นแปลว่าคุณยิ่งเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ที่คุณยังไม่ตื่นรู้มากพอที่จะเป็นแสงสว่างให้กับเขา แล้วเขาจะเป็นแสงสว่างได้ยังไง เราจะต้องเป็นตัวอย่างแรก ตัวอย่างที่จะเปลี่ยนคนทั้งบ้านได้ อัลฟาพาคนในคลาส Soul Family เปลี่ยนคนทั้งบ้านมาแล้ว ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในนั้น ก็ไปเรียนใน Soul Family ได้เลย หรือจะนัด coaching ให้อัลฟาไปเจอตัวที่บ้าน ก็ยินดีที่จะได้รับใช้เหมือนกันนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ